ที่จะสอบ เตรียมทหารได้อะอ่านหนังสือหนักไหมครับ
เออ <laughs> อ่านเยอะอยู่พี่เยอะอยู่ครับเพราะว่า
เยอะ อ่านวันละกี่ประมาณกี่ชั่วโมง
ถ้า ผมผมสอบสองปีไงสองรอบ
อ๋อ
ถ้า
รอบแรก
รอบแรกก็ไปมึน
รอบรอบแรกได้ติดตัวสำรองไหมไอปีแรก
ๆอ๋อรอบแรกติดติดสองเราเองสองเราแต่ว่า
เราอะไร
อ่าทหารบกกับทหารอากาศครับ
ครับโอ้โหที่ทหารอากาศก็ถือว่าเก่งนะ
แต่ว่ามันที่ไกลหมดเลยแล้วก็ร่างกายอ่อนมากเลย
ไม่ ไม่พร้อมตอนนั้นไม่พร้อมพอพอปีที่สองเลยเอาจริงจังน้อง
ใช่ ไม่ได้ ใช่
สอบเตรียมในรุ่นเท่าไหร่นะ
อ่ารุ่นหกสิบครับ
เตรียมหกสิบนรตรุ่นเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบหกครับ
เจ็ดสิบหกก็ถือว่า แต่แล้วแล้วปีที่ติดเตรียมรุ่นนี้ติดสี่เหล่าเลยไหม
ติดสี่เหล่าเลยครับรุ่นแต่ว่ารอบสองนะสอบรอบที่สอง
อ่าถ้าสอบรอบตอนรอบคือแปลกนะรอบสองนี้จะได้ได้นี่ได้สี่เหล่าเลยนะ
สอบ อืม
โอเคอ่านหนังสือวันละกี่ชั่วโมงครับ
ถ้าเออช่วงท้ายๆก็ถ้าอยู่กับเพื่อนมันก็จะแบบช่วยกันอ่านนะเพราะว่ามันแนวสอบเดียวกันอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ อ่านก็ประมาณสองชั่วโมงสามชั่วโมงพี่แต่ว่าอ่านจริงจังเพราะว่าเรารู้แนวรู้อะไรมาแล้วด้วยหนึ่งเคยสอบ
ต่อวัน เราตำรวจเนี่ยร้อยสี่สิบข้อ
น่าจะประมาณนั้นครับ
ร้อยสี่สิบเป็นไทยสังคมอย่างละสิบห้าแต่ก็เอาห้าคูณ
อืม
อังกฤษสามสิบ แล้วก็
อืม
คณิตศาสตร์กับวิทยาศาสตร์ก็แบ่งเป็นฟิสิกส์เคมีชีวะนะ ถือว่าเก่งมากอันเนี้ยเนี่ยคือ
อืม ไม่เป็นไร
คือคือมาช่วงมาทำงานเนี่ยจะจำไม่ค่อยได้เพราะมันผ่านไปแล้วทิ้ง
ครับ
ช่วงทิ้งไปแล้วนะ
อ๋อใช่ใช่รู้สึกว่ามันเหมือนคิดกันนี้เท่ากันทุกข้อมั้งใช่ไหมตำรวจอะมันไม่ได้แบ่งเหมือนทหาร
ห้าคะแนนห้าคะแนนเท่ากับเจ็ดร้อย
อืมใช่ใช่ใช่รู้สึก
ร้อยสี่สิบข้อคูณห้า ได้เจ็ดร้อย ข้อละห้าคะแนนเท่ากัน อันนี้เราก็ โอเคเยี่ยมมากทำงานก็เก่งมากครับตอนนี้
ครับ <chuckles>